ตอนนี้ ป้าจุ๋มป้าเหมียวมาซื้อผักกับพ่อใหญ่มาจ้า
เออเอาใส่ในกระเป๋าไว้อย่าเฮ็ดให้มันเหี่ยเด้อ
นี่กะเพราเพิ่นงามงามเพิ่นปลูกไปตรงเลียบทางรถไฟจ้า
เอาไปใส่ในกระเป๋าไว้อย่าเฮ็ดให้มันเหี่ยเด้อ เงินนั่นน่ะอย่าให้มันเหี่ย
คุณตาเราบ่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าเราก็ขยันขยัน
นี่กระเป๋าบ่น่ะกระเป๋าบ่ขาดบ่
พืชผักสวนครัว ปลูกไว้ให้เพื่อนบ้านเก็บนะคะ
เนาะ
ไปเหมียวเก็บเก็บไปใส่นี่เก็บไปขายบ่ยาย
จะไปขายตัวเนาะ
เออหาเงินหาเงิน
เบิ่งเบิ่ง
หาเงินหาเงิน
บักเขือพ่วงก็อันอันบักแข้งก็แก่แก่พี่น้อง โอ้ยบักฮุงก็บ่ปลูกเนาะ พ่อยายมาแหม่ คุณได้แล้วสิพากันเก็บไปขายบ่หึ บ่ได้ไปขายดอกพี่น้องมาอุดหนุนพ่อยายมาซื่อๆนี่ล่ะเนาะ
เออ ทายเอาพ่อใหญ่มาเนี่ยเขาสิได้อันนี้บ้านนี่นี่พ่อใหญ่ผู้เจ้าของสวนนั่น
ไม่สิบ่ด่าบุยบ่แห้งเอาละ
บ่บ่ไม่ได้เอาพ่อใหญ่มายามไหนสูหามึงสิว่านั่น มันสิได้เอาไปให้บักตะคมเบิ่ง
เจ้าของสวนได้จ้านั่นผู้เจ้าของสวน
เห็นกระดาษนั่นน่ะ
คนนั่นคนปกติอันมาซื้อน้ำคนนั่นใส่ไม้เท้ายางเด้อจ้า เฮ้ยมีตัวหนอนด้วยอันผู้เพิ่นสามขาเพิ่นขยันขยันปลูกผู้เจ้าของ
ที่ก็เป็นที่ของทางรถไฟเด้อค่ะ เอาหลายซ้ำไหนเดี๋ยวนี้
ซ้ำใดก็โดได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่น
บ่จังมาเก็บใหม่กับไร
เออ
ไปพ่อล่ะ
ยายเหมียวจะว่าพามาเก็บผักเกษตรผักกระถินเด้อพี่น้องอยู่เลียบทางรถไฟปกติผู้สิทายรถไฟให้เบิ่งรถไฟบ่มีก็เบิ่งแม่ยายเหมียวนี่ละจ้า <laughs> เก็บผักกระถินริมรั้ว เอาไปใส่ตำบักฮุงเด้อจ้า ตำบักฮุงบ้านเฮามันนั่นแซ่บเด้อ อันท่านเฮาไปเนาะมันอันนั้นเนาะ จังใดเฮาเอาแบบ สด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  สดสดแตนตอดเด้อ
แฟนอยู่ทางไหนหาบ้าหาเบาไว้เถอะขอแล้วเถอะเด้อ
ทีเนี่ยยุ่งกัดปุ๋ยเหมียว พูดนะ ผู้ทายกับทายแต่ว่าไปอันนั้นซอยเหลือเพื่อนเด้เพื่อนเพื่อน <laughs> ให้เพื่อนเป็นนักแสดงเด้มือนี่
โอ้ยตายห่าละยุ่งกับพ่อยุ่ง อยากก็อยาก ไปแล้วบัดนี้พ่อแล้ว
อยากก็อยาก อ่าโอเค บักเขือจ้ะบักเขือบักเขือคืน นี่เหลืองเหลืองนี่ เอาไปใส่กับอันลาบเท่าไหมพี่น้อง
ปานเขาหูดอกเข้าน้ำเพิ่น
มะเขือ
มีหน่วยอ่อนมันน่ะ
มีจ้ะมีหน่วยอ่อนมาเก็บเอายายเหมียว
เก็บให้แพ้ไปแต่ก่อนเนี่ยนะ
นั่น
นี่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 น้ำปุ๋ยเนี่ย
เพิ่นว่าถ้ามันไปอั่นเก็บมาให้ในเด้อเพิ่นว่า
เพราะว่ามาก็ยายหลองยายหลองบ่ให้ยายจุ๋มเก็บ
นี่อีกอันหนึ่ง นี่เหมียว
ยายหลองว่ายายจุ๋มเก็บอันแก่
นี่จ้านี่ นี่
โอ้น้อยน้อยๆเนี่ยบ่อึดบ่อยาก เก็บไปผู้เฒ่าก็ได้
นี่ เอ๊
เออ เพิ่นอยาก
เก็บเหมียวเก็บ
กินต้มเพิ่นอยากกินต้มเพิ่นว่า ต้ม
ยาย มาก็ยายหลองยายหลองบ่ให้ยายจุ๋มเก็บว่ายายจุ๋มเก็บ
ต้ม ต้มไปเปื่อยเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นสูงไว้เพิ่นบ่มีแขวพี่น้องต้องให้เพิ่นกินจังซี่ล่ะบักเขือคืนหน่อยแบบบ้านๆเฮา
อืม
หมดไปเหมียว
หมดแล้ว โอ้บะเขือคืนหลาย มามาบูปลาบูดงเด้อ
ไปได้บุญเด้เก็บไปให้ผู้เฒ่าเฮา
อืม
ไป เพิ่นพ่อแล้วจ้าเพิ่นเอาซ้ำนี่ล่ะ มื้อนี้แม่ปุ้ยก็จบคลิปไว้ซ้ำนี่แล้วจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ปุ้ยแหน่เด้อเป็นกำลังใจเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ